See the fire in our eyes, it's burning brighter. Let go of the fear and fly higher and higher.
โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับNon Nori เองนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Seven Knights for เก่าอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะมาดู เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับการปรับของตัวละครอัศวินในของจักรพรรดินะฮะ ของสี่จักรพรรดินั่นเอง นั่นก็คือลิโป้กับหลินนั่นเองนะฮะ นี่ลิโป้กับหลิน แต่หลินยังไม่ยังไม่ได้ไปอ่านเขาแปลมานะ อ่านแต่ของลิโป้มา โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill กันเลย โอเค การโจมตีธรรมดาก็เป็นแบบนี้ ส่วน skill ล่างก็ เอ้ย เดี๋ยวมาดู passive กันก่อนดีกว่า passive ก็คือเพิ่มการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเอง เพิ่มโอกาสโฟกัสให้ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กัน damage ทุกอย่างในเกม หก ครั้งนะจ๊ะ โอเค ก็คือแบบว่าเพิ่มการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองนะ แล้วก็เพิ่มโอกาสโฟกัส เหมือนกับ น่าจะเป็นการแบบล่อให้มาตีที่ตัวเองมั้งนะก็การ damage ทุกอย่างในเกม หก ครั้ง ก็คือโดนโจมตีแต่ไม่ลดหกทีอ่ะ อ่า แล้วจะหกทีไปก็จะลดหวบหวบหวบเลยนะ อ่า ส่วน skill ล่าง skill ล่างวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้ย กดผิด โอเค skill ล่างก็เป็นอย่างนี้นะจ๊ะโอ้ย skill ล่างโจมตี หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่เป้าหมายไม่สน buff effect อืม cooldown ประมาณเท่าไหร่วะจำไม่ได้ จำไม่ได้ขออภัย <laughs> ส่วน skill บนโจมตี หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ สี่เป้าหมายไม่สน defense และเร่ง buff อีกสาม turn ว้าว cooldown หนึ่งร้อยสิบห้าวินาทีอันนี้ cooldown เก้าสิบห้า วินาทีนะจ๊ะ มันจะมีการปรับเปลี่ยนตัว character ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูในคู่มือก่อน เหมือนเขาจะแบบว่าปรับ ปรับตรงเกาะของลิปปลายเพิ่มยิ่งขึ้นแล้วก็ เออ มันมี มันมีผู้อะไรสีแดงๆด้วย เนี่ยแต่เนี่ยเนี่ยผู้แดงๆเนี่ย นะ ก็ ประมาณนี้แหละนะ ส่วนหลินเหรอ รู้สึกเหมือนจะเหมือนเดิมนะ นี่ก็ไม่รู้อ่ะ โอเค การรีวิวก็มีแค่นี้นะ หรือว่าจะไปลุยด่าน อีก อีกสักด่านดี โอ้ย sorry Seven Knights นี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะ เข้ามาเล่นแต่แบบ เออ เก็บ เก็บพวกอันนั้นอะอะไรล่ะ เนี่ย คริสตัลอะคริสตัลสีม่วงๆอะมันเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ ชิ้นส่วนอะไร อะไรสักอย่าง ไม่รู้อย่ามา อย่ามานั้นกันนะ โอเค เอามาแทนตัว เออ โอ้ตัวอะไรก็ช่างเหอะจำไม่ได้ ขออภัยนะจ๊ะ โอเคก็มาลุยกันเลย ซีปีล่างโจมตี หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สีเป้าหมายไม่สน buff effect นะจ๊ะ ต่อไป อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัว Awake ใหม่นะจ๊ะ นั่นก็คือเนียกับโบนั่นเอง ว้าว skill อลังการสุดยอดไปเลยนะ แต่เราจะมาโฟกัสที่ลิโป้กัน ตัวอื่นก็เอาเก็บไว้ทีหลังก่อน เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ ทีหลังนะ โอเค วนโจม โจมตีสี่เป้าหมาย หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สน defense และเร่ง buff อีกสาม turn โห สุดยอดไปเลยอ่ะ โอ้ย แอบแอบแอบแหลก เอือก บึ้ม โจมตีแรงขึ้นด้วยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ลิโป้ สี่จักรพรรดิ โอเค การรีวิวก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าแชร์คลิปให้เพื่อนดูกันนะ เผื่อเป็นความรู้กันบ้างเนาะ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย